สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่คะ
วันนี้ก็จะผสมอาหารพืชนะครับ อาหารพืชนะ แล้วก็จุลธาตุนะครับ จุลธาตุอาหารพืชกับจุลธาตุเนี่ยนะครับ นี่ฮะแล้วก็มีแบบผงยึดที่อยู่ในซองเดี่ยวเป็นแบบนี้นะครับ จะใช้ผสมกับถังเนี่ย20 ลิตรนะครับถัง20 ลิตรอ่ะเราก็ได้แล้วเราก็ดึงออกมานะครับ เราก็มาดูแบบผงนะครับ แบบผงมี2อย่างนะครับเพื่อนๆครับ2อย่างแล้วก็มี ที่เป็นสีดำอันนี้ก็ สีออก
ครีม
ครีมนะครับ เราใส่3ตัวนี้ด้วยกันเลยนะพี่กบก็อย่างนี้เลยฮะ ก็พี่กบไม่ได้ตวงด้วยอะไรมากมายนะครับ เอา คำนวณกะง่ายๆเลยนะครับ นะฮะ เนี่ย นะครับ อันนี้ซองที่1นะครับซองที่1ซองต่อไปนะครับ
ใส่ครึ่งหนึ่ง
นะครับ แค่น้ำแค่20 ลิตรนะมันไม่ต้องใช้เยอะแล้วครับ ก็กะเอา นะครับ อันนี้ก็ผงที่เป็นแบบสีครีมนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ ทั้ง3อย่างเนี้ยเราพับนะฮะ พับ เก็บไว้ในซองนี้เหมือนเดิมนะครับ เก็บไว้ในซองนี้เหมือนเดิม เพื่อง่ายต่อการ ดึงมาใช้ในรอบต่อไปนะครับ นี่มาดูนะ ต่อไป อาหารพืชจุลธาตุนะฮะ อันนี้อาหารพืชนะครับ ก็ฉีกขึ้นมาเลยนะเขามีแกะออกมาก็เป็นฝาแบบนี้ แล้วก็ เขามีฝาปิดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วทำไงครับ ก็ หนึ่งฝา โดยกบใช้2ฝานะครับ แล้วก็
ใช้สองฝานะคะสี
ใช้ 2ฝานะครับ ก็ถัง20 ลิตร
อ๋อ
อันนี้ก็แกะจุลธาตุนะครับในจุลธาตุนะ ครับนะ อาจจะต้องใช้ อุปกรณ์ช่วยนิดนึงในการ เปิดนะครับเปิดฝา ใช้มีดนี่แหละครับ โอเค เหมือนกันนะครับ หนึ่งฝา สองฝานี่
วิธีผสมของพี่กบเนาะ
ครับ
หลายท่านก็ถามเข้ามาใช้ยังไงนะวันนี้ก็โอ้พี่กบมาทำให้ดูด้วย นี่ก็หัน
ทีนี้ผมเองก็
นี่
นี่เลย ก็กรอกน้ำใส่นะครับหรือเราก็ดึงสายยางเทใส่เข้าไปก็ได้นะครับ เราก็เทอย่างเงี้ยมันก็จะละลาย แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆครับ อันนี้มันกรองเนาะ เขามีตัวกรองไว้ เดี๋ยวผมขอ ตรงนี้นะ ใช้มีดนั่นแหละคนเลย โอเค นะครับ มันจะได้ละลายในตัวด้วยครับนะครับ เราก็เทน้ำใส่จนเต็มนะครับเพื่อนครับ ครับ
เต็มแล้ว นี่
นี่ครับ ก็ เต็มแล้วนะฮะก็ประมาณนี้เนาะแล้วเราก็ปิดฝา อาหารพืชจุลธาตุนะครับ นี่เราก็ฉีดพ่นทุก7 ถึง 10 วัน
7 ถึง 10 วัน
ถึง 10 วันนะครับ เป็นยังไง พ่นได้กับพืชทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็มะละกอเนาะ พ่นให้เปียกโชกเลยครับ อันนี้ต่อเลย อันนี้พวงมณีครับอันนี้ชะนีครับ
ต้นนี้ชะนีนะคะ
ใช่ ของเดี๋ยวไปนู่น อันนี้ กระดุม อันนี้ซื้อต้นใหญ่มา ทดลองดู ก็ลองซื้อต้นใหญ่มานะครับ ต้นนี้ ปลูกหน้าแล้ง ก็ทดลองดูว่ามันจะรอดไหมนะครับถ้าไม่รอดก็เปลี่ยนต้น อันนี้สาลิกาซื้อต้นใหญ่มานะครับสาลิกาต้นใหญ่ อันนี้เหมือนกันนะฮะสาลิกาต้นใหญ่ต้นนี้ ใบเพิ่งมา มาดูอันนี้ต่อนะครับ อันนี้น้ำดำโอชี อันนี้น้ำดำโอชีนะครับผมสังเกตว่าน้ำดำ ปลูกง่ายครับ น้ำดำปลูกง่ายครับ ตอนเอามาเนี่ยต้นนี้ เล็กกว่าเพื่อนแต่ว่า เขาใบเข้ามาดีกว่านะน้ำดำนะครับ อันนี้ นกหยิบซื้อต้นใหญ่มาครับ
นกหยิบ
นกหยิบนะนกหยิบ อันนี้เหมือนกันนะนกหยิบ นกหยิบเหมือนกัน อันนี้ก็นกหยิบเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็นกหยิบนะต้นนี้ ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะต้อง เอาออก หรือไม่ก็ไว้เป็นรากนะไว้เสริมรากนะครับแล้วซื้อต้นใหม่มาลงแทนนะครับ
และอีก7 วันก็มาดูกันเนาะ
ปลูก เมื่อวันที่ 18 ธันวาพอ 19 เจอลมแรงเลยนะตรงนี้ล็อกนี้เจอลมแรงมาก
วันนี้วันที่28เนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอน ที่ฉีดเสร็จ อันนี้อะไรคะ
อันนี้นวลทองจันทร์
นวลทองจันทร์
ตัวนี้นวลทองจันทร์ นวลทองจันทร์ก็ดูเลี้ยงง่ายอยู่นะฮะนวลทองจันทร์เลี้ยงง่าย นวลทองจันทร์เหมือนกันครับ ซื้อต้นใหญ่มาเหมือนกันนวลทองจันทร์ครับ แต่ว่าพอมาปลูกแล้วมันแลดูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ทั้งหมดนี้กี่ต้นคะพี่กบ กี่ต้นคะ
ตอนนี้ตรงนี้21 ต้น
21 ต้นนะคะ
อันนี้ก็นวลทองจันทร์เนาะ นวลทองจันทร์นะมี5 ต้น นะฮะเดี๋ยวไปที่กบชายน้ำต่อ
อันนี้แปลง แรกเลยเนาะที่ปลูก กบชายน้ำ
นี่กบชายน้ำครับ พ่นให้เปียกแบบนี้เลยดูใกล้ๆฮะ เนี่ย
พ่นให้เปียกเลยนะคะ
ครับ กบชายน้ำมีอยู่ต้นสองต้นไม่สวย เรียกว่าแต่ว่ายอดเพิ่งมา ตอนนี้ยอดเพิ่งมานะ
อันนี้ต้นที่สอง
แต่ลองดูเขาก่อนถ้าเขาไม่ดีก็เอาออก แต่ถ้าเขาโอเคในยอดเพิ่งมาใกล้ๆแล้วนะครับ
ยอดเพิ่งมาแล้วเนาะโอ้โหมีละกอด้วยนี่ อันนี้ต้นที่สามนะคะ
ตอนเอามาต้นเล็ก แบบนี้ก็โอเค
ฉีดให้เปียกแบบนี้เลยนะคะหยดปุ้ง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 แบบนี้เลยนะคะ ต้องให้อาหารพืชช่วยเนาะโอ้โห
อันนี้หมอนทอง ด้านนี้เป็น เขาเรียกว่า ด้านมันนะไม่ใช่ไม่มีปากใบนะปากใบอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ ปากใบจะอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ ทุเรียนเราก็ต้องพ่นให้โดนปากใบด้วย
โอ้โหกอนี้ <laughs> อลังการมากตะไคร้
ต้องเอาตะไคร้ออกบ้าง
ตะไคร้มันโตจัง
อันนี้ต้นใหญ่มากเลยนะอวบสวยต้นใบดีมากนะสังเกตดูถ้าทุเรียนปลูกพร้อมกันสายพันธุ์เดียวกันนะฮะปลูกพื้นที่เดียวกันก็ใช่ว่ามันจะงามเหมือนกันนะครับเราก็ต้อง ทีนี้ปัญหาก็คืออยู่ที่ต้นพันธุ์ต้นนั้นนะฮะ
ต้นนี้ก็กบชายน้ำเนาะ
ครับนี่กบชายน้ำ
อันนี้ต้นสุดท้ายนะคะ10 ต้นนะคะในนี้
มะละกอจะมีลูกแล้ว ทีนี้
โอ้ยังเหลืออีกอะ
ที่เหลือก็พ่นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม
ใช้ได้เยอะมากเลยถังเล็กๆ <laughs>
ครับก็นะฮะก็เป็นอย่างนี้นะฮะก็พ่นนะครับพืชทุกอย่างก็สามารถเอามาพ่นได้นะครับ แต่ว่าทุเรียนตอนนี้ก็ต้องให้ความสำคัญนะฮะเพราะว่า โอ้ราคาดีมากๆเลยนะครับมีมากมีน้อยไม่เป็นไรครับดูแลเขาให้เต็มที่นะฮะก็วันนี้ขอแบ่งปันคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่กบมากๆเลยเนาะที่มาฉีดอาหารพืช ให้ทุกคนได้ชมกันกับทุเรียนของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ